นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง
Double tap.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
Macho.
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
ระวัง ระวัง
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอเฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ แม่มันจังหอมฉุยเด็กๆไปน้อง เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้วนี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าครั้งก็จบเรียบ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
เด็กๆไปน้อง
Can't touch this. Fabulous.
Red Nose coming at you. พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
The balance must be kept safe, Paragon.
Reindeer gang! Red Nose coming at you!
Surprise!
Serial killer. Nemesis.
Red Nose coming at you! ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เด็กๆไปน้องโอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
Reindeer gang! Woo! Red Nose coming at
Your task is a dangerous one, Paragon.
แม่มันจะหอมฉุย
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่เด็กๆไปน้องไม่รู้จัก
โอ้ไม่
ตบกูยังลูก
เฮ้ยป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ยนี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
Hail and well met, Paragon.
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นว่ะ
เด็กๆไปน้อง
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
เด็กๆไปน้อง
The light is redeemed.
ไอ้ลิงจ๋อเอ็งอย่ามาทำซ่า
Double tap.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
The light is redeemed.
I told you!
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
เฮ้ยป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
Once we finish our goal, we may rest again, fellow Paragon.
Payback.
Fabulous!
<laughs> นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวเถอะ <laughs> นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
นั่นไงข้าบอกแล้วไอ้เขียวแดกขาด